ชุดครุยเขย่าขวัญ เรื่องเล่าสยองขวัญจากพันทิป .com เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นประมาณปี 2549 เรื่องมีอยู่ว่า ลูกพี่ของเรา เขาจะเข้ารับปริญญาค่ะ ตัวเขาไปเช่าชุดครุยจากร้านร้านหนึ่ง ร้านอะไรจำไม่ได้แล้ว เช่าอย่างเดียว ไม่ใช่เช่าตัด เพราะฉะนั้นมันอาจจะเป็นมือสองยันมือสิบ เพราะสถาบันการศึกษานี้ไม่เคยเปลี่ยนรูปแบบชุดครุยมานานแล้ว วันซ้อมพี่ของเราจะต้องไปซ้อมที่สถาบัน เราก็ไปด้วย เพราะต้องการไปช่วยเขาถือของ เหตุการณ์ก็ปกติดีไม่มีอะไร จนกระทั่งขากลับ พี่เราแขวนชุดครุยไว้ตรงที่เกี่ยวตรงเบาะหลัง ชุดครุยก็จะห้อยอยู่ด้านเบาะหลังพี่เราพอดี ส่วนตัวเรานั่งเบาะหน้าข้างคนขับ ก็นั่งไปเมาส์กันไป
หล่อนหยิบน้ำให้หน่อย หิวน้ำ
เราก็หันหลังเอี้ยวตัวไปจะหยิบขวดน้ำดื่มที่กองไว้ที่พื้น แต่จังหวะนั้น ก่อนที่เราจะเอื้อมมือไปหยิบขวดน้ำ ชุดครุยเปล่าๆที่ไม่ควรจะมีอะไร เรากลับเห็นใบหน้าผู้หญิงคนหนึ่ง อยู่ในช่องว่างระหว่างชุดครุยตรงกลางอก ใบหน้าดำคล้ำ ผมเผ้ายุ่งเหยิง ตาสีแดงก่ำ ปากมีเลือดเปรอะเต็มปาก มีแต่หน้า ไม่มีตัว มองเราด้วยสายตาแบบจะกินเลือดกินเนื้อ เราช็อกจนพูดอะไรไม่ออก เลยรีบคว้าขวดน้ำแล้วส่งให้พี่เราแบบหลับตา พี่ ข้างหลังอะเห็นอะไรไหม เราเสียงสั่น พี่เราชะลอรถแล้วหันไปดู เขาก็บอกว่าไม่เห็นมีอะไร แล้วเขาก็ถามเราว่าเราเห็นอะไรล่ะ เราก็ไม่กล้าตอบ เพราะเรากำลังช็อกอยู่ ก็เลยตอบไปสั้นๆว่า เดี๋ยวถึงห้องจะเล่าให้ฟัง พอไปถึงห้องเราสั่งพี่เราเลยว่า ห้ามเอาชุดขึ้นมาบนห้องด้วยเด็ดขาดนะ ทิ้งไว้ในรถแบบนั้นแหละ พี่เราก็งง แต่เขาก็ทำตามที่เราบอกนะ แล้วเราก็เล่าเล่าเล่าให้พี่เขาฟัง พี่เขาไม่เชื่อเรา เขาคิดว่าเราตาฝาดไปเอง คงเพราะเราหันหน้าไปเร็ว ตาก็อาจจะปรับสภาพไม่ทันก็ได้ สีชุดกับบั้งก็เลยผสมปนเปเป็นหลายๆสี เราก็คิดนะ ถ้าเราตาฝาด ทำไมเราเห็นรายละเอียดของใบหน้าผีนั้นชัดเหลือเกิน ชัดระดับ HD เลยนะ คิดแล้วอยากร้องไห้ ถ้าจำไม่ผิด วันรุ่งขึ้นพี่เราก็เข้าพระราชทานปริญญาบัตร ทุกอย่างก็ผ่านไปด้วยดี เราก็เลยคิดว่าเราคงตาฝาดไปเองอย่างที่พี่เราว่า แต่เรื่องมันไม่ได้เป็นเช่นนั้น เนื่องจากพี่เราทำงานแล้ว เขาก็เลยไม่มีเวลาไปคืนชุดครุยที่ร้าน เขาเลยใช้ให้เราไปคืนชุดให้ เราก็หอบชุดไปที่ร้านนั้น พอไปถึง ในร้านเป็นร้านเล็กๆ มีเคาน์เตอร์ยาวๆทางด้านซ้าย ถัดมาเป็นทางเดินแค่คนเดียวเดินผ่านได้ ส่วนทางขวาจะเป็นชุดครุยสถาบันนี้แขวนอยู่เต็มไปหมด คนในร้านมี 4-5 คน มี2 คนที่กำลังจับชุดใส่พลาสติกใสๆ อีกคนก็รับไปแขวน ใกล้ๆกันก็มีคนยืนรีดชุดอยู่ สภาพในร้านตอนนั้นแลดูวุ่นวายมาก หลังจากคืนชุดครุยเรียบร้อย รับเงินมัดจำเสร็จ ด้วยความที่เราก็ยังคาใจกับสิ่งที่เราเห็น ก็เลยหันไปถามพนักงานที่ยืนอยู่ตรงเคาน์เตอร์ว่า พี่คะ ชุดครุยชุดนี้มันมีอะไรหรือเปล่าคะ ทุกคนในร้านที่กำลังสาละวนกับสิ่งตรงหน้าตัวเอง ก็หยุดสิ่งที่ทำอยู่ทันที มองหน้ากันเองแล้วก็หน้าซีดกันหมดเลยค่ะ ไม่มีค่ะน้อง ไม่มี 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 พี่ตรงเคาน์เตอร์ตอบเรา เหงื่อแตกแล้วสิคะพี่ เราเลยยิ่งมั่นใจว่า สิ่งที่เราเจอมันไม่ใช่แค่เราตาฝาดแน่ๆ ถ้าจะบอกว่าเป็นแม่ย่านางในรถ รถเราคันเก่าไม่มีแม่ย่านางค่ะ คุณล่ะคะ คิดว่า สิ่งที่เราเห็น มันคืออะไร